วันนี้นะครับอยู่กับเบฟ แล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูมหาลัย University of Leeds ด้วยกันไปกันเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Baby Bacon นะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ University of Leeds ภายใต้พื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีคนมานั่งทานอาหารกลางวันเป็นที่ hang out เล็กๆครับ แล้วก็หลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไป Great Hall ซึ่งก็อยู่ทางซ้ายมือตรงนี้เองครับโอเคนะครับ ในส่วนของตรงนี้คือ The Great Hall ครับภายในนี้จะมีการจัดให้นักศึกษาทุกคนที่เรียนจบมารับปริญญากันที่นี่ครับ มาที่นี่เมื่อปีที่แล้วผมได้เข้ามาชมนิทรรศการการจัดการแข่งขันเปียโนที่นี่ครับ ครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ Leeds University Union นะครับ ซึ่งภายในนี้ก็จะเป็นศูนย์รวมของคลับและก็ Society นะครับ ซึ่ง University of Leeds ของเรามี Society มากกว่า สามร้อย Society เลยครับ และนอกจากสาย networking นะครับ ภายใน Leeds University Union ก็จะมีร้านอาหารเบเกอรี่ มีขนมราคาสำหรับนักศึกษาเลยครับ ครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ Esther Simpson นะครับ ซึ่งเป็นตึก main ของ Leeds University Business School ครับ แล้วก็ภายในนี้นะครับ จะมี Lecture Hall แล้วก็มีคาเฟ่ที่อยู่ด้านข้างนี้นะครับ เป็นตึกที่ใหม่และทันสมัยมากนะครับ เพราะว่าเพิ่งสร้างเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เดี๋ยวจะไปดูข้างในกันเลยครับว่าเป็นยังไง ที่นี่คือ ดี เอช นะครับ ซึ่งเป็น Sport Center ของ University of Leeds ข้างใน ดี เอช ก็จะเป็น Sport Hall นะครับ จะมีสระว่ายน้ำ มีที่ปีนผา และข้างหลัง ดี เอช ก็ยังมีสนามฟุตบอลด้วยครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องสมุดเลดลอนะครับ ซึ่งเป็นห้องสมุดที่สวยแล้วก็ทันสมัยมากๆครับ ก็เหมาะกับทุกคนที่อยากจะทำงานกลุ่มหรือว่าหา working space นะครับ
และก็สำหรับใครที่คิดจะมาเรียนที่ University of Leeds นะครับ อย่าลืมปรึกษาพี่วินนะครับ พี่ WIN Education ดูแลทุกอย่างเลยครับ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนจบ ตั้งแต่เอกสาร ตั้งแต่ที่พักทุกอย่างจริงๆครับ อย่าลืมนะครับ WIN Education ครับ สวัสดีครับทุกคนเอจะพาทุกคนไปดู Christmas Market กัน นี่นะครับก็จะเป็น Christmas Market ที่ลีดที่ในช่วงเทศกาลอากาศก็จะเริ่มหนาวนะครับ เราเลยต้องแต่งตัวให้อบอุ่น แล้วภายในงานนะครับก็จะมีพวกการผิงไฟ แบบนี้ครับ ก็จะมีเวิร์กช็อปซุ้มต่างๆ ขายของขายขนม นี่นะครับเป็นเกมที่เราจะต้องเล่นกันทุกครั้งที่มา Christmas Market ครับก็คือการโยนบอลเข้าไปแล้วก็ลุ้นนะครับว่าเราจะได้อะไร และนี่คือของรางวัลที่เราได้มาครับ ที่สองที่ได้จากงานวันคริสต์มาส
เราเสียไปแล้วกี่บาท
อยากคิดเป็นเงินบาทได้ไหม
โอ้พี่ชายอุ้ย
อุ้ย ไม่กลัว
ไม่ได้หยุด
เฮ้ยลงแล้ว
สำหรับ อี พี นี้นะครับตลาด Christmas Market ก็จบลงแล้ว อย่าลืมฝากติดตามพี่ๆ Education ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ